ขอสวัสดีชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับ สิบแปด นาฬิกาวันนี้มี Spotlight Day ครับผมอ่านะครับ เป็นเจ้าแม่เหล็กนะครับผม แต่ว่าวันนี้ครับเรามีสิ่งที่น่าสนกว่านะครับ คืออันโนครับ โอ้โห จะหมดกิจกรรมอยู่แล้วครับ เพิ่งจะได้จับครับผมขออนุญาตโยนบัตรฟรีก่อนนะครับผมเพื่อที่จะตีเจ้าอันโนนะครับ มาดูกันว่าผมจะสามารถได้ shiny อันโนหรือเปล่านะครับ น่าจะยากมากพอสมควรเลยนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้หรือไม่นะครับ อีก หนึ่งร้อยเจ็ด วินาทีครับ เดี๋ยวผม stop แล้วกลับมาอีกรอบนะครับ มาแล้วครับผมเหลืออีกหนึ่งศูนย์วินาทีไปแล้วครับ <laughs> ก็มาดูกันครับว่าเราจะสามารถได้ shiny หรือเปล่านะครับ ก็น่าจะตีจบง่ายๆเนาะอ่านะครับ ไม่น่าจะเกินห้าหกวิอะครับผม <laughs> เอาละครับผมโอ้ใช้เจ้าบังกิลาสนะครับ ตีโอ้โห ก็สบายๆครับบอสหนึ่งดาวนะครับมาแล้วครับผมเอาละครับ มาดูกันครับว่าจะได้ shiny หรือเปล่าครับ ซี พี อยู่ที่ หกร้อยสามสิบสี่ นะครับ โอ้โห ได้ไปหนึ่ง rare candy ด้วยครับผมมาแล้วครับอ่าแน่นอนครับตีคนเดียวก็ได้ <laughs> Final Strike แน่นอนครับ สิบแปด ครับผมเป็นโอ้โห เป็นตัวธรรมดาครับ หกร้อยสามสิบสี่ ครับผม โอ้โห เอาละครับ ขออนุญาตใช้สับปะรดแล้วกันนะครับผมปึ๊บมาโอ้โห เดี๋ยวไปดู ไอ ดี อื่นนะครับ ถ้าจับได้ก็เดี๋ยวจะทำเป็น short clip ลงไปให้รับชมกันนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้ก็ผ่านๆไปนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ได้ Stardust มา สองร้อย ครับ แล้วก็ หก candy กับ หนึ่ง เอส แอล Candy นะครับ เจ้าอันโนตัวอะไรวะตัวอะไรหนอเอาละครับ โอ้โหสองดาวเองด้วยครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม มี Spotlight Day นะครับ เจ้าอ่าแม่เหล็กนะครับ เจ้าคอยนั่นเองนะครับ ก็ใครยังไม่มีนะครับ ไปหาจับกันได้นะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับผม แล้วก็เผื่อใครมีอ่าจับไปไว้เล่น พี วี พี เรื่อยก็แล้วแต่นะครับ เห็นว่าสมาชิกในกลุ่มบอกว่าควรจะจับไว้นะครับ น่าจะมีประโยชน์นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ได้เจ้าอันโนไปแล้ว ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้เลย สวัสดีครับผม